คติธรรม ทรีดี หน้าร้อนนี้ รับแก้วเก็บความเย็นดีๆไว้สักแก้วไหมครับ นางอ้อยนั้นมีอาชีพขายไก่ทอด ไม่มีลูก มีสามีชื่อนายชา นายชานั้นเมาทั้งวัน ตอนที่รู้จักกันใหม่ๆ นายชาก็เป็นคนดีในสายตาของนางอ้อย นายชานั้นขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ปากซอย แต่พออยู่กินกันได้สองปีนายชาก็เริ่มออกลาย ประกอบกับนายชานั้นอยากจะมีลูกแต่ก็ไม่มีสักที ก็ชวนกันไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด ว่าทำไมถึงไม่มีลูก ผลออกมาปรากฏว่านายชาเป็นหมัน เสียค่าตรวจไปหลายตังค์ นายชาก็เสียใจมากบอกว่าแก่ตัวไปใครจะดูแล นางอ้อยก็บอกว่าไม่มีก็ช่างมันเถอะ ตอนมีแรงก็ทำงานเก็บเงินไว้กินยามแก่เฒ่า อย่าไปคิดอะไรมาก คนที่เขาไม่มีลูกก็มีเยอะแยะไป นายชาก็ว่าอยากจะมีลูกให้ปู่ย่าอุ้ม เพราะว่าตัวเป็นลูกคนเดียวต่อไปใครจะสืบสกุล นางอ้อยก็บอกว่า นี่กูชักรำคาญมึงแล้วนะ ก็มึงอะมันเป็นหมันน่ะ สกุลมึงไม่ได้ใหญ่โตอะไรสักหน่อย จะมีคนสืบหรือไม่มีคนสืบก็ไม่เป็นไรหรอก ใครเขาจะมาใส่ใจนามสกุลมึง ไปขับรถไปมานั่งบ่นอยู่ได้ แก่ไปจะเอาอะไรแดก ก็กูยังทำใจไม่ได้ที่กูเป็นหมัน มันเหมือนคนไม่มีน้ำยา กลุ่มโว้ย นายชาว่าอย่างนั้น เย็นนั้นนายชาก็ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อน เพื่อนๆก็ต่างแปลกใจ เพราะว่าร้อยวันพันปีนายชาไม่เคยมาร่วมวง แต่พอรู้สาเหตุก็ต่างก็ปลอบใจ ว่าไม่มีลูกก็ช่างมันเถอะ มีเมียสวยก็น่าจะพอใจแล้ว นายชาก็นั่งกินอยู่ที่บ้านเพื่อน พอเริ่มเมาก็ร้องเพลงกัน เอาช้อนส้อมมาเคาะขวดเคาะชาม สนุกสนานกัน นายชาก็พอจะคลายทุกข์ไปบ้าง ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาตอนช่วงเย็นทุกวันเลย วันนั้นนายชากลับมาตอนสี่ทุ่มนางอ้อยก็บอกว่า แหมกลับซะดึกเชียว เออมันต้องขยันแบบนี้สิวะถึงจะมีเงินเก็บเยอะๆแต่เอ๊ะทำไมมึงยืนเซวะ มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ กูเมาเว้ย มึงอย่าพูดมากเดี๋ยวกูจะอ้วก ฮะ นี่มึงริกินเหล้าเหรอไอ้ชา หน่อยหน่อยเริ่มทำตัวเลวนะมึง เอาเงินมาสิ วันนี้ได้มาเท่าไหร่แดกเหล้าจะเหลือกี่บาทเนี่ย นายชาก็หยิบเงินในกระเป๋าเสื้อให้นางอ้อย นี่ไอ้ชา มีแค่สองร้อยแค่นี้เหรอ ทุกวันเคยได้สี่ห้าร้อย นี่มึงซื้อเหล้าเลี้ยงเพื่อนเหรอ ก็เออดิ จะไปแดกของเขาฝ่ายเดียวได้ยังไงอ่ะ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้นายชาเริ่มกินเหล้าทุกวัน ระยะหลังก็เริ่มจะใส่ขวดกระทิงแดงกระดกกลึบทั้งวัน จนผู้โดยสารได้กลิ่นเหล้าก็ไม่มีใครกล้าขึ้น นอกจากช่วงเช้าชั่วโมงเร่งด่วนเท่านั้นที่จะมีคนซ้อนเยอะหน่อย ตกบ่ายแทนที่เย็นจะได้รับผู้โดยสารอีกรอบ ช่วงเลิกเรียนหรือว่าเลิกงาน นายชาก็เมาไปซะก่อนแล้ว ไม่นอนหน้าบ้านเพื่อนก็กลับไปนอนบ้าน รายได้ก็แทบจะไม่พอค่าเหล้า นางอ้อยก็ด่าเช้าด่าเย็นด่าแล้วด่าอีกก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ก็เลยปล่อยเลยตามเลยหมดปัญญาที่จะทำให้ดี ต่อมามีคนขับรถแท็กซี่รายหนึ่ง หน้าตาก็พอดูได้ พูดจาเพราะมานั่งกินข้าวเหนียวไก่ทอดอยู่บ่อยๆก็เลยคุยกันถูกคอกับนางอ้อย ตัวนางอ้อยก็มีจิตใจเอ็นเอียงมาที่หนุ่มลูกอีสานคนนี้ นายคนนี้มีชื่อว่านายเหมา วันไหนไม่เห็นนายเหมามานางอ้อยก็จะชะเง้อรอ ช่วงนั้นมือถือถูกๆยังไม่มีจะใช้กัน ต่อมานางอ้อยกับนายเหมาก็ลักลอบได้เสียกัน นางอ้อยออกไปกับนายเหมาช่วงปิดร้านตอนบ่ายทุกวัน ตัวนายชาก็มัวแต่เมาไม่ได้สนใจเมีย ต่อมานางอ้อยเกิดตั้งท้องนางก็ดีใจ ก็บอกนายเหมาว่าจะหนีไปอยู่ด้วยกัน ตอนนี้นายเหมาก็มากินฟรีบางวันก็ยืมเงิน บอกว่าเงินไม่พอจ่ายค่าเช่ารถ นางอ้อยก็ให้ไปบ่อยๆนายเหมาก็บอกว่ารอสามเดือนค่อยไป รอเก็บเงินแล้วก็หาหน้าร้านให้นางอ้อยขายของด้วยนางอ้อยก็เชื่อ จนท้องเข้าเดือนที่สี่นายเหมาก็บอกว่าอีกสามวันจะมารับ แต่แล้วนายเหมาก็หายหน้าไม่มาอีกเลย นางอ้อยก็เสียใจรู้แน่ว่าโดนหลอก ก็หาทางทำแท้งแต่ว่าเด็กดิ้นได้แล้วไม่มีใครรับทำนางอ้อยก็กลุ้มใจไม่รู้จะทำยังไง เงินทองก็ถูกนายเหมาหลอกไปมากพอสมควร วันหนึ่งนายชาเกิดเป็นไข้ต้องเข้าโรงพยาบาลก็ต้องหยุดกินเหล้าไปหลายวัน นางอ้อยก็ยังมีใจนึกสมเพชก็ยังมาเฝ้าทุกคืน นายชาก็บอกว่า อีอ้อย มึงนี่ปล่อยให้อ้วนลงพุงนะมึง เดี๋ยวก็ไม่สวยอ่ะ ไม่สวยก็ช่างแม่มันเถอะ มึงไม่ได้มาสนใจกูอยู่แล้วนี่ ถึงกูจะไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับมึงในช่วงหลังๆ แต่กูก็รักมึงมากนะ ถึงยังไงกูก็จะอยู่กับมึงไปจนตายอ่ะ ว่าแต่มึงน่ะแหละอย่าทิ้งกูก็แล้วกัน กูฝากชีวิตไว้กับมึงนะ มึงนี่มันเห็นแก่ตัวนะ จะมาฝากชีวิตเน่าๆขี้เมาไว้กับกู แล้วกูน่ะจะฝากชีวิตไว้กับใคร ตอนนี้กูกลุ้มนะเว้ย มึงจะกลุ้มเรื่องอะไรไก่ก็ขายดี หรือว่ากลุ้มเรื่องกู มึงไม่ต้องคิดมากหรอกเดี๋ยวกูก็กลับบ้านได้แล้วพรุ่งนี้ นางอ้อยก็นั่งปาดน้ำตา เมื่อนายชากลับมาบ้านนางอ้อยก็ต้มข้าวต้มให้จัดยาให้ แล้วก็บอกนายชาว่า ไอ้ชา เดี๋ยวมึงหายดีกูจะขอเลิกกับมึง อ้าวทำไมล่ะอีอ้อย มึงมีผัวใหม่เหรอ มึงจะทิ้งกูเหรอ ไอ้ชานี่มึงฟังดีๆนะ มึงจะฆ่ากูก็ได้ กูมีชู้ แต่ว่าชู้กูมันทิ้งกู มันรู้ว่ากูท้องมันก็เลยหายหัวไปเลย นี่ นี่มึงพูดอะไรนะอีอ้อย มึงท้องเหรอ เออ กูท้อง กูทำผิดกับมึง กูจะเอาไอ้มารหัวขนนี่ออกมันก็เอาออกไม่ได้ แล้วนี่มันย่างเข้าเดือนที่สี่แล้ว เออ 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 กูดีใจเว้ยอีอ้อย เรื่องชู้ไม่ต้องไปพูดถึงมันน่ะ มันทำลูกให้กูเนี่ย กูต้องขอบใจมัน กูไม่โกรธมึงหรอก มึงยังมีกูเป็นผัวทั้งคน พ่อของลูกมึงอยู่นี่ นี่ นี่ มึงคลอดไอ้คนนี้แล้วมึงจะมีลูกอีกสักคนกูก็ไม่ว่า กูอยากจะมีลูกอีกสักสองคน มึงน่ะถ้าจะบ้า แค่ท้องเดียวนี่กูก็เข็ดแล้ว ต่อไปนี้กูจะเลิกเหล้าจะขยันเหมือนเดิม ไม่ให้มึงกับลูกลำบาก แหมนี่กูดีใจมากนะที่มึงท้อง ช่างเป็นบุญวาสนาเหลือเกินที่เด็กมาเกิดในท้องเอง มึงสติยังดีหรือเปล่านะไอ้ชา มึงเที่ยวบอกเพื่อนมึงว่ามึงเป็นหมัน แล้วจู่ๆกูท้องอ่ะมึงไม่อายเพื่อนๆเขาเหรอ อายทำไม กูก็จะบอกว่าหมอตรวจผิดพลาด เกิดลูกออกมาแล้วหน้าไม่เหมือนมึงล่ะ คนเขาจะไม่สงสัยเหรอ สงสัยก็ช่างมันปะไรมันไม่ได้มาหาเงินให้กูใช้นี่ ต่อไปนี้กูจะซื้อไก่ให้มึงเอง เอ็งไม่ต้องไปตลาดนะ นะกูเป็นห่วง เดี๋ยวใกล้คลอดก็อยู่เฉยๆเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องแปลกที่เคยเกิดขึ้นกับคนห้องเช่าของแม่คุณนิตยาผู้เล่าเรื่องนี้ ตอนนี้ลูกสาวนางอ้อยอายุได้สี่ขวบแล้ว หน้าตาน่ารักมาก นายชาก็รักลูกมากรับส่งไปโรงเรียนอนุบาล เวลามีงานโรงเรียนลูกได้ขึ้นเต้นแสดงบนเวที นายชาก็เห่อมากเอาแบงค์ติดพวงมาลัยให้ลูก ใครๆก็รู้ว่านางอ้อยมีชู้ แต่ก็ไม่มีใครเกลียดนางอ้อยกับลูกนางอ้อย นับว่าเป็นโชคดีของนางอ้อยที่นายชาไม่ได้โกรธ คงจะมีแค่หนึ่งในล้านเท่านั้นที่มีใจแบบนายชา ชีวิตนางอ้อยก็มีความสุขดี บอกว่าถ้าลูกจบป หก ก็จะพากลับไปเรียนที่บ้านนอก กลัวลูกจะถูกล้อว่าเป็นลูกชู้ แต่นายชาก็บอกว่าอย่าไปแคร์ใคร จะสอนลูกเองว่าอย่าไปเชื่อใคร กลับไปอยู่บ้านนอกก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน อยู่ที่นี่แหละมีอาชีพที่มั่นคงอยู่แล้ว จะอยู่จนทำกินไม่ไหวนั่นแหละ และนี่ก็คือเรื่องราวของนายชากับนางอ้อยครับ ถ้าหากชอบผลงานของเรา ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ